สวัสดีค่ะ จากที่เพื่อนๆได้ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าพวกเราใช้ที่นอนอะไรกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดู
ไหน
นี่ วันนี้เราถอยที่นอนของ Naturehike มานะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ 200 คูณ 150 คูณ 25 เซน ก็คือมันจะไม่สูงมาก
อืม
ให้เข้ากับเต็นท์ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ชึบ นี่ ตัวเนี้ย จะมี ที่เป่าลมแบบว่า ไม่ต้องเสียบปลั๊ก เป็นแบบชาร์จแบต ก็คือเราไปที่ไหนไม่มีไฟเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้ ตัวเนี้ยเราก็ดึงออกมาได้เลย ตัวเนี้ยเป็นสูบในตัวและสามารถดึงออกมาใช้กับเป่าที่นอนแบบอื่น หรือเป่าหมอน เป่าอะไรก็ได้ เป่าห่วงยางก็ได้ โอเค ชึบ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเราลองมาปูกัน ก็ที่นอนตัวนี้นะคะ มันไม่มีระบบตัดไฟ เราก็ดูความนุ่มความนิ่มที่เราชอบได้เลย เราชอบนอนแข็งแค่ไหน เราก็กดปิด แล้วก็นอนได้เลยแค่นี้ง่ายมาก
มาสิมาเนี่ย
ก็ที่นอนที่เราเลือกซื้อมานะคะสำหรับนอน2คนนะ แล้วก็สามารถขยับได้เลยว่า เราจะเหลือพื้นที่ไว้นั่งวางของเท่าไหร่ หรือเรามาลองเปลี่ยนแนว แนวนี้ก็ได้ <laughs> ถ้าแนวเนี้ยจะดีมากเลย แนวเนี้ยมันจะประหยัดพื้นที่มีที่แบบวางของอะไรได้เยอะเลย สำหรับ ที่นอนเนี้ยโอเคเลย ที่จะเหมาะสำหรับ เต็นท์ของเรา Snow Peak Land Mesh ไซส์ที่เราใช้กับ Snow Peak Land Mesh ก็ จะประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองไปหาที่นอนไซส์นี้ดูจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็ได้ตามที่ชอบเลย ก็ประมาณนี้ก็จะโอเค เพื่อนๆลองไปเลือกหากันได้เลยค่ะ โอเค